ปัญหาเหล่านี้มันแก้ได้นะครับผม โดยเราไปอัปเดตตัวที่เป็นระบบที่มันเป็นของ Google นะครับผม เข้าไปที่ Play Store นะครับ ล็อกอิน Play Store ให้เรียบร้อยนะครับผม ให้มันเป็นอีเมลของตัวเราเองนะครับ เข้าไปที่ค้นหาแอปและเกมนะครับ พิมพ์นะครับผมคำว่า Google นะครับผม G O O G L E นะครับผม แล้วก็กดที่แว่นขยายนะครับ แอปที่ขึ้นมานะครับผมมันจะมี Google Chrome นะครับ Google นะครับ แล้วก็ Google Map นะครับผมที่เราต้องอัปเดตนะครับผม พวกนี้ถ้าเข้าไปนะครับถ้ากดเข้าไปนะครับผม มันจะขึ้นว่าอัปเดตนะครับผมอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดอัปเดตไปได้เลยนะครับผม อัปเดตนะครับ หลังจากเรากดอัปเดตไปแล้วนะครับผม เราก็กด back ออกกลับไปนะครับผม กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มาที่ตัว Google ตัวนี้นะครับผม เข้าไป